วะซาลิกะ อิฟกุฮุม วะมา กานูยัฟตะรูนนั่นแหละคือการ อุตริอิฟกหมายถึงว่าการสร้างเรื่องขึ้นมาเอง สร้างเรื่องของพวก มุชริกีนขึ้นมาเองคนที่ตั้งภาคีคนเนี้ยคิดเรื่องขึ้นมาเองที่บอกว่าเอามีเทพฝนมีเทพสมุทรมีเทพภูเขามีนู่นนี่นั่น สุดท้าย ไอ้เรื่องทั้งหมดที่เป็นเรื่องอิฟกุฮุม เป็นเรื่องสร้างขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นพอถึงเวลาที่มันต้องเป็นเรื่องจริง ไอ้ตัวสมมุติ ในนิทานในอะไรเนี่ยมันมาช่วยในโลกความเป็นจริงได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้ มันไม่สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือได้เลย อัลลอฮ์อัลลอฮฺอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะซาลิกะอิฟกุฮุม วะมากานูยัฟตะรูนและเป็นสิ่งที่พวกเขานั้นกล่าวอ้างขึ้นมาทั้งหมดเลย และที่น่าแปลกนะฮะ แต่ละ วัฒนธรรมก็จะมีเรื่องอ้างของตัวเองทั้งนั้นเลย น่าแปลกไหม ซุบฮานัลลอฮ์ แล้วที่เราเห็นก็คือว่า ไอ้ที่กุขึ้นมาในวัฒนธรรมของตัวเองเนี่ย มันจะเอาไปใช้กับวัฒนธรรมของคนอื่นได้หรือเปล่า สมมติเรื่องแต่งเรื่องสมมุติที่ถูก กุขึ้นมาในวัฒนธรรมของทวีปหนึ่ง แล้วพอเราเดินทางไปอีกทวีปหนึ่งมันก็มีเรื่องเล่าของอีกทวีปหนึ่งอ่ะแล้วตกลงของทวีปไหนที่มันถูกกันแน่ ไปที่ประเทศจีนประเทศจีนก็มีเรื่องราวที่เล่าอีกแบบนึงไปที่อินเดียก็มีเรื่องเล่าของอินเดียไปที่ยุโรปก็มีเรื่องเล่าของยุโรปตกลงอันไหนที่มันถูกอ่ะ แล้วถ้าสมมติคนจากจีนจากอินเดียย้ายไปอยู่ยุโรปเนี่ย พระเจ้าย้ายตามไปด้วยไหมซุบฮานัลลอฮ์ ซุบฮานัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ไม่ใช่อัตเตาฮีดที่ไม่ใช่กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด มันเป็นเรื่องที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกเอง อิฟกุฮุมวะมากานูยัฟตะรูน ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ ไม่มีอะไรที่เป็นความจริงนอกจาก อะกีดะห์ที่เชื่อถือว่าอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เป็นพระเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้นไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอัลลอฮ์ก็คือพระเจ้าของเรา ไม่ว่าเราจะเป็นชาติไหนไม่ว่าเราจะเป็นเชื้อสายไหนจะมาจากอาหรับหรือไม่ใช่อาหรับอัลลอฮุอะฮัด กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด อัลลอฮุศศอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัด ไปพูดกับยุโรปเราก็พูดอย่างนี้ไปพูดกับจีนญี่ปุ่นเราก็พูดอย่างนี้ไปพูดกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราก็พูดอย่างนี้อิสลามพูดอย่างนี้หมดกับทุกกลุ่มชน ไปเจอใครอิสลามประกาศเหมือนกันกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด ทั่วโลกต้องกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด มาชาอัลลอฮ์ไม่ใช่ว่าพระโน้นนี่นั่นแล้วพอไปอีกนึงมันไม่มีอ่ะอันนี้มันเขามีอย่างอื่นของเขาอ่ะ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์อินชาอัลลอฮ์คิดว่าคงจะได้บทเรียนมากๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความเชื่อมั่นศรัทธาของเรา และพฤติกรรมของเราที่จะทำอย่างไร ให้เรา มีความรู้สึกมั่นใจที่สุดเต็มเปี่ยมนะครับกับ หลักความเชื่อในอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى อัลลอฮ์ ตะอาลาพยายามที่จะสอนเราด้วยวิธีการที่หลากหลายพยายามที่จะให้เราได้เห็นสัญญาณต่างๆมากมายเหลือเกินตั้งแต่อดีตจนถึงทุกวันนี้มันอยู่ที่เราแล้วแหละ ว่าเราจะฟังหรือเปล่า เราจะมองหรือเปล่าเราจะเอามาคิดเอามาไตร่ตรองหรือเปล่าว่าสุดท้ายแล้วความจริงตามที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกเรานั้นเราจะยอมรับมันหรือไม่อย่างไร